สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจเกี้ยวนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว พอเห็นภาพนั้นอาร์มิเทอร์ก็โยนหน้ากากของอาร์มิเทอร์ทิ้งไป โอลิเวีย ร่างกายพุ่งออกไปโดยอัตโนมัติ เมื่อเห็นพี่สาวตกอยู่ในอันตราย น่าจะต้องเรียกว่าเป็นผลลัพธ์ของปาฏิหาริย์พริบตาก่อนที่ดาบในมือเด็กชายเผาเครื่องอสูรร่างเล็กจะผ่าศีรษะของโอลิเวียเป็นสองส่วน อาร์มิเทอร์ก็กระโจนเข้าไปพาตัวเธอออกมา ถ้าหากอาร์มิเทอร์วิ่งช้ากว่านี้ไปแม้แต่นิดเดียว ป่านนี้โอลิเวียคงจบชีวิตไปแล้ว ดาบของเด็กชายคนนั้นฟาดผ่านอากาศไม่โดนใครทั้งนั้นท่านโอลิเวียรีบดื่มเจ้านี่ก่อนเถอะครับ ถ้าไม่รีบรักษาแผลที่ท้องจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ อาร์มิเทอร์วางท่าเยือกเย็นขณะล้วงเอา potion ทำมือของเวดาออกจากกระเป๋าที่เอว ขอบใจ สีหน้าของโอลิเวียตอนรับมันไปซับซ้อน แต่อย่างน้อยก็ยังไม่ถึงขั้นหมดแรงใจที่จะมีชีวิตอยู่ เธอเปิดฝาแล้วดื่ม potion ลงไปรวดเดียว ยาออกฤทธิ์ทันตา บาดแผลตื้นๆตามร่างกายของเธอนั้นไม่ต้องพูดถึง กระทั่งแผลสาหัสที่ถูกแทงท้องยังหายในพริบตา เอาล่ะ อาร์มิเทอร์ละสายตาจากโอลิเวียไปหาเด็กชาย แล้วเข้าใจทุกอย่างทันที น้องชายหรอครับเออพอเห็นสายตาของผู้แทรกแซงอย่างอาร์มิเทอร์ เด็กชายคนนั้นก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว รูปร่างหน้าตาของเขาตรงกับที่โอลิเวียเคยเล่าให้ฟังเมื่อสมัยก่อนทุกประการ เข้าใจละนิสัยเสียสุดๆไปเลย อาร์มิเทอร์สบถออกมา พร้อมกับที่ปีศาจซึ่งก่อให้เกิดสถานการณ์นี้พูดขึ้นมาว่า ยินดีต้อนรับสู่เวทีโศกนาฏกรรมนะ หวานใจ อยากให้เจ้าได้มาริมรสความขมขื่นแสนสนุกนี้ด้วยกัน เลยรออยู่นี่ไง น้ำเสียงของมันบ่งบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามคาด หรือก็คือคิดว่าต่อให้เป็นอาร์มิเทอร์ก็เลี่ยงโศกนาฏกรรมไปไม่ได้นั่นเอง โอลิเวียน่าจะคิดเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นแล้วไม่มีความเป็นไปได้เลยหรอ พี่สาวของอาร์มิเทอร์ส่งสายตาวิงวอนมา เห็นท่าทางเจ็บปวดของเธอแล้ว อาร์มิเทอร์ก็อดเศร้าไม่ได้ หากเป็นไปได้อยากยืดอกและประกาศออกไปว่าเชื่อมือได้เลย แต่คำพูดที่พูดออกไปได้จริงๆ กลับตรงกันข้าม เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ไม่ได้หรอกครับ ไม่ว่าจะดิ้นรนยังไง น้องชายของเธอ หลุย เวลไวก็ต้องตาย ต่อให้เกิดปาฏิหาริย์อะไรที่ช่วยเขาออกมาจากเงื้อมมือของปีศาจได้ ตอนที่พวกอาร์มิเทอร์เริ่มวางใจ มันจะต้องโผล่มาฆ่าหลุย เพื่อให้หัวเราะกับสภาพสิ้นหวังของพวกอาร์มิเทอร์อยู่ดีโปรดเตรียมใจไว้ด้วยครับว่าการสะสางเรื่องในครั้งนี้เท่ากับการสังหารน้องชายของคุณ แค่พูดออกมาก็เป็นความจริงที่น่ากลัวแล้ว แต่อาร์มิเทอร์ไม่ได้แสดงความไม่พอใจออกมาทางสีหน้า แค่มองโอลิเวียตรงๆ และพูดอย่างฉะฉาน เพื่อให้ใจของเธอยอมรับว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องถูกต้อง ฟังนะครับท่านโอลิเวีย คนที่จากไปแล้วในอดีตไม่สามารถพากลับมาได้อีก สิ่งที่พวกเราทำได้มีแค่ถมช่องว่างให้ตนเอง ด้วยการใช้ชีวิตให้เต็มที่ในส่วนของพวกเขา เธอก้มหน้าลง ไม่ตอบอะไรเลยสักคำ มันเห็นโอลิเวียเป็นแบบนั้น ก็สอดปากขึ้นมาว่ากล้าตัดสินใจดีนะ หวานใจ หรือแค่กล้าพูดออกมาง่ายๆ เพราะเป็นเรื่องของคนอื่นกันล่ะ เสียงหัวเราะคิกคักในลำคอดังมา หากเป็นตัวอาร์มิเทอร์ในอดีต คงนึกรังเกียจและใช้อารมณ์ตอบโต้ไปแล้ว แต่ว่าหลังจากผ่านสถานการณ์มามากมายในยุคนี้ อาร์มิเทอร์ก็เติบโตขึ้น จึงสามารถยืดอกพูดได้เต็มปากว่า ต่อให้คุณสร้างเธอขึ้นมาที่นี่ อาร์มิเทอร์ผู้นี้ก็ไม่ลังเลครับ จะสังหารเธอเพื่อก้าวต่อไป เพื่อสังหารคุณให้ได้แน่นอน โฮไม่มีลังเลเลยนะหวานใจถึงพลังจะอ่อนด้อยลงแต่จิตใจเติบโตขึ้นสินะแต่นั่นก็แค่ความคิดของเจ้าเองใช่ไหมล่ะโอลิเวียจังต้องเห็นต่างแน่ทั้งอย่างนั้นก็ยังยัดเยียดความคิดของตนเองให้อีกหรออาร์มิเทอร์ประกาศชัดทันทีไม่มีเว้นช่วงว่าครับยัดเยียดครับในเมื่อเป็นหนทางที่ถูกต้องก็ไม่ลังเลหรอกครับคำตอบนี้คงจะผิดคาดละมั้งหลังจากนั้นเมฟิสถึงได้ไม่พูดอะไรเลยสักคำท่านโอลิเวียเชิญเกียรติผมได้ตามสบายเลยนะครับอาร์มิเทอร์จะลงมือกับหลุยในเมื่อเธอทำไม่ได้อาร์มิเทอร์จะแบกบาปนี้ไว้เองไม่มีหนทางเลยหรออาร์มิเทอร์พยักหน้าให้เธอที่ยังคงลังเลทันใดนั้นโอลิเวียก็มีสีหน้าสิ้นหวังสีหน้าที่น่ากลัวว่าจะจบชีวิตตัวเองหลังจากจบเรื่องนี้อาร์มิเทอร์พูดกับพี่สาวต่อไปคำพูดที่แม้จะมีความหมายเล็กน้อยแต่ก็น่าจะช่วยเธอได้อย่างแน่นอนต่อให้ผลลัพธ์เป็นไปตามที่ปีศาจนั้นวางไว้แต่ผมเชื่อว่าเจตนาต่างกันออกไปครับดังนั้นเรื่องในครั้งนี้ไม่ใช่โศกนาฏกรรมอย่างแน่นอนตอนนี้เธอยังคงไม่เข้าใจความหมายโอลิเวียจึงได้แต่สับสนเมฟิสที่รออยู่เงียบก็ดูจะอย่างความคิดของอาร์มิเทอร์ไม่ออกเช่นกันตั้งใจจะแสดงอะไรให้ดูกันแน่นะมันสับสนเล็กน้อยแต่คาดหวังอย่างยิ่งพริบตาที่มันพูดออกมาแบบนั้นฮะเอ๋หลุยก็ร้องขึ้นมาดาบเวทนำไม่ถ้วนปรากฏขึ้นจากรอบกายของเขาท่านโอลิเวียได้โปรดอย่าเข้ามายุ่งเลยนะครับอาร์มิเทอร์กำชับขณะที่ดาบเวทเรืองแสงพุ่งเข้ามาอาร์มิเทอร์หลบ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 พวกมันทั้งหมดสุดท้ายก็ก้าวเข้าหาหลุยเข้าไปอยู่ในระยะดาบชะช่วยไม่ครับขอปฏิเสธอาร์มิเทอร์ใช้ดาบของตนรับการฟันที่เฉียบคมของร่างเล็กนั้นไว้กัดฟันไว้ล่ะอาศัยช่องโหว่หลังการโจมตีกำหมัดขวาชกใส่ใบหน้าอ่อนเยาว์นั้นยังไม่ปานีหมัดนั้นคงเป็นเรื่องคาดไม่ถึงสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่หลุยที่กระเด็นออกไปแต่กระทั่งโอลิเวียยังเบิกตากว้างไปด้วยเมฟิสที่มองไม่เห็นตัวก็ดูจะตกใจอยู่เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยไร้ปานีเกินไปหรือเปล่าเสียงนั้นเต็มไปด้วยความตกใจและตื่นเต้นอีกฝ่ายยังเป็นเด็กนะยังจะกล้าเงียบเถอะครับคุณหนักกัดนิ้วรอดูผมอยู่เงียบไปนั่นแหละการกระทำของอาร์มิเทอร์ดูเผินๆอาจจะผิดมนุษย์มนาแต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเลยอาร์มิเทอร์ทำไมถึงทำแบบนี้พี่สาวของอาร์มิเทอร์ต้องการคำอธิบายไม่แปลกหรอกเธอคงคิดว่าอาร์มิเทอร์จะฟันน้องชายตัวเองจบในดาบเดียวในเมื่อช่วยเหลือไม่ได้แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้เจ็บปวดจะคิดแบบนี้ยังไม่แปลกและอาร์มิเทอร์ก็ทำเรื่องย้อนแย้งกับความคิดที่ว่าในสายตาของโอลิเวียหมัดเมื่อครู่คงเป็นความรุนแรงที่ไม่จำเป็นแต่คิดแบบนั้นมันผิดมหันต์ท่านโอลิเวียท่านหลุยแล้วก็เมฟิสด้วยคิดผิดกันตั้งแต่เริ่มแล้วคนที่ผมชกไปเมื่อครู่ไม่ใช่เด็กไร้กำลังนะครับโอลิเวียคงยังไม่เข้าใจความคิดของอาร์มิเทอร์จึงปิดปากเงียบด้วยท่าทางสับสนหลุยเองก็แตะใบหน้าที่ถูกชกมองมาทางอาร์มิเทอร์ยังไม่เข้าใจเช่นกันอาร์มิเทอร์ถามเขาว่าท่านหลุยกลัวตายหรือเปล่าครับคิดอยากจะหนีจากความตายไหมครับละเรื่องนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วสิครับก็คงอย่างนั้นแต่ว่าคนที่จะทำแบบนั้นได้มีแต่เด็กทั่วไปท่านหลุยท่านไม่มีสิทธินั้นตั้งแต่เกิดมาแล้วนะครับเมื่อได้ยินคำพูดนี้ไม่เพียงแค่หลุยกระทั่งโอลิเวียสั่นเทิมใช่สำหรับทั้งสองคนแล้วคำพูดของอาร์มิเทอร์คงเป็นสิ่งที่ได้ยินมาจนหูชาสองคนนี้เกิดมาในตระกูลนักรบจะต้องเตรียมใจและได้รับการศึกษาในฐานะนักรบอยู่ไม่ขาดท่านหลุยผมเคยได้ฟังเรื่องราวของท่านมาจากท่านพี่สาวท่านโอลิเวียแล้วเวลาท่านพี่สาวเล่าเรื่องของท่านทีไรมักจะยิ้มทุกทีแต่ก็เศร้าใจด้วยระหว่างพยายามรักษาแผลใจท่านโอลิเวียไม่ต่างอะไรจากวิญญาณที่ถูกอดีตผูกมัดไว้ ท่านหลุยเป็นเพราะท่านนั่นแหละอาร์มิเธอร์พูดใส่หลุยที่ทำหน้าทรมานใจอย่างยิ่งต่อไปว่าท่านเป็นเด็กน้อยอายุยังไม่ถึงสิบขวบก็จริงนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ถือเป็นนักรบคนหนึ่งและในชีวิตของนักรบจะต้องเผชิญช่วงเวลาแห่งความตายอย่างแน่นอนเพื่อผู้เป็นนายเพื่อศรัทธาของตนเองเพื่อผู้เป็นที่รักเหตุผลอาจจะมีหลากหลายแต่สุดท้ายนักรบจะต้องปล่อยวางใช้ความตายของตนเองกดดันเพื่อให้ผู้ที่เห็นรับสืบทอดไฟในดวงใจของตนสืบไปอาร์มิเธอร์เว้นจังหวะครั้งหนึ่งมองตาหลุยอย่างจริงจังและเอ่ยต่อไปว่าได้ยินมาว่าสุดท้ายท่านถูกประหารถ้าอย่างนั้นจำวาระสุดท้ายของพ่อแม่ได้ไหมครับลองนึกดูสิครับพวกท่านจะต้องรอรับวาระสุดท้ายอย่างองอาจแน่นอนไม่ร้องขอชีวิตยอมรับชะตากรรมของตนเองมองลูกสาวซึ่งเป็นผู้เหลือรอดเพียงคนเดียวเพื่อให้สืบทอดเจตนารมณ์ของตนเองจนถึงท้ายที่สุดทั้งพ่อทั้งแม่ได้ทำหน้าที่ครบถ้วนในฐานะนักรบและจากไปอย่างสง่างามทั้งอย่างนั้นท่านหลุยท่านกลับทำลายมันความตายของเขาที่อาร์มิเธอร์เคยได้ยินมาเป็นเรื่องโหดร้ายเสียจนอดเวทนาสงสารไม่ได้จะบอกว่าเป็นภาพที่เลวร้ายที่สุดในฐานะวาระสุดท้ายของนักรบก็ได้เพราะท่านเอาแต่ร้องไห้น่าสมเพชตายไปทั้งที่ร้องขอชีวิตนั่นแหละเจตนารมณ์ของพ่อแม่ที่ท่านโอลิเวียควรได้รับสืบทอดมาถึงแหลกสลายไม่มีชิ้นดีอาร์มิเธอร์จงใจพูดจาติเตียนซึ่งหลุยก็ฟังเงียบๆห่างตาของเขาไม่มีน้ำตาอีกแล้วสีหน้านั้นเต็มไปด้วยความสำนึกผิดอย่างยิ่งต่อให้อายุน้อยแค่ไหนท่านหลุยท่านก็มีหน้าที่ต้องแบกรับภาระหนักหนาท่านเป็นนักรบคนหนึ่งเป็นบุตรชายคนโตของเวลไวอยู่ในฐานะที่ต้องปกป้องตระกูลซึ่งสักวันตนจะขึ้นเป็นผู้นำปกป้องพี่สาวทั้งอย่างนั้นท่านกลับหลงผิดไม่เพียงย้อนแย้งกับปณิธานของพ่อแม่แต่ร้ายกว่านั้นคือทำร้ายจิตใจของพี่สาวที่เป็นคนสำคัญและตายจากโลกนี้ไปที่อาร์มิเธอร์พูดมาทั้งหมดคงฟังดูโหดร้ายแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องพูดคนที่จากไปแล้วไม่อาจกลับมาได้อีกไม่มีทางแก้ไขชะตากรรมและจุดจบของหลุยได้แล้วแต่ต่อให้นั้นเป็นแผนร้ายที่ปีศาจวางไว้ก็ตามท่านหลุยท่านยังแก้ตัวได้ยังเลือกความตายที่คู่ควรในฐานะนักรบด้วยตนเองได้อยู่หลุยสะดุ้งเฮือกโอลิเวียที่ยืนอยู่ด้านหลังก็เช่นกันแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจอาร์มิเธอร์สนใจแค่หลุยเอ่ยต่อไปว่าตอนนี้ท่านถูกควบคุมอยู่ทางร่างกายเคลื่อนไหวขัดกับความตั้งใจของตนเองด้วยได้ที่ปีศาจตนนั้นควบคุมอยู่ขัดขืนพันธนาการนั้นเสียสิครับไม่ต้องเอาชนะมันก็ได้แก้ขัดขืนก็มีค่าเกินพอแล้วหากเอาชนะความตั้งใจของปีศาจได้เมื่อไหร่อาร์มิเธอร์สบตาหลุยตรงๆและเอ่ยประโยคสุดท้ายว่าตัวตนของท่านจะคงอยู่ในใจของพี่สาวไปตลอดกาลไม่ใช่ในฐานะน้องชายผู้น่าเวทนาแต่เป็นนักรบผู้ภาคภูมิวาระสุดท้ายของท่านจะจุดไฟต่อในใจของพี่สาวเมื่อไปถึงปรภพพ่อแม่ของท่านคงจะชื่นชมเป็นแน่พูดไม่ทันขาดคำดาบเวทเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าหลุยปลายด้ามคมของมันหันมาทางพวกอาร์มิเธอร์ผมหน้าผมหลุยไหล่สั่นลมหายใจปั่นป่วนฟันกระทบกันกึกกักแต่ในที่สุดเขาก็หลับตาลงและกลับมาสงบใจได้ใหม่จากนั้นผมคือบุตรชายคนโตของตระกูลเวลไวผมจะปกป้องท่านพี่จะเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ให้ได้เขาลืมตาขึ้นแววตาคู่นั้นไม่มีความลังเลต่อไป เขาชนะพันธนาการของปีศาจได้ในพริบตานั่นเองปลายดาบที่หันมาทางพวกอาร์มิเทอร์พลิกกลับพุ่งเข้าใส่ร่างเล็กของหลุยเสียงร้องเบาๆเล็ดลอดจากปากของเขาหลุยแทงใส่หน้าอกของตนเองด้วยดาบจากเวทมนต์พริบตานั้นคมดาบเรืองแสงก็สลายไปเด็กชายร่างเล็กกากเลือดออกจากปากและล้มลงหลุยโอลิเวียแทบจะกรีดร้องออกมาแล้ววิ่งเข้าไปหาน้องชายจากนั้นจึงประคองร่างเขาขึ้นมาน้ำตาไหลรินท่านพี่ตอนนี้หลุยคงทรมานจากความเจ็บปวดคงกำลังหวาดกลัวความตายที่คืบคลานเข้ามาที่จริงน่าจะอยากอ้อนวอนขอให้ช่วยแต่ว่าอย่าร้องเลยครับท่านพี่แข็งแกร่งไม่เหมือนผมเขากลับฝืนยิ้มออกมาขณะซับหางตาให้โอลิเวียจากนั้นหลุยก็ถามเสียงเครือว่าท่านพี่ตอนนี้ผมดูเป็นนักรบหรือยังผมทำหน้าอย่างที่ท่านพ่อท่านแม่จะไม่ดูแล้วหรือยังอ่าน้องเป็นนักรบที่ภาคภูมิแล้วล่ะทั้งท่านพ่อท่านแม่แล้วก็พี่คิดว่าน้องสง่างามแล้วน้ำตาที่ทะลักออกมาไม่หยุดหยดลงบนแก้มของหลุยแต่สำหรับเขาแล้วนี่คงเป็นเรื่องน่ายินดีแม้จะมีใบหน้าซีดเผือดแต่หลุยก็ยังคงยิ้มอย่างดีใจท่านพี่จะไม่ร้องให้ช่วยแล้วนะครับกลับกันผมจะกลับมาเกิดใหม่ในสักวันแล้วก็จะเป็นนักรบที่ปกป้องท่านหลุยใช้สองมือที่สั่นเทาเช็ดน้ำตาให้พี่สาวอีกครั้งแล้วจึงจากโลกนี้ไปเข้าใจละเจ้าอยากแสดงฉากนี้เห็นเองหรือเสียงของปีศาจดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสุดท้ายแล้วนะหวานใจเจ้าก็แสดงให้เห็นความชั่วร้ายของตัวเองเท่านั้นแหละเจ้าบีบคั้นให้น้องชายของนางฆ่าตัวตายเพื่อที่ตนเองจะได้เดินหน้าต่อใช้คำพูดอันแยบยลสังหารเด็กโดยที่มือตัวเองไม่ต้องแปดเปื้อนไม่ใช่ว่าเจ้าเองก็เป็นปีศาจพอกันหรอกหรือตอนนี้เมฟิสคงกำลังยิ้มอย่างชั่วร้ายอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่ว่าปั่นหัวอาร์มิเทอร์ไม่ได้หรอกคิดแบบนั้นจริงหรือครับคุณพูดจากใจจริงแน่หรือครับปีศาจพลันเงียบไปอาร์มิเทอร์จึงพูดตอกย้ำลงไปอีกเพื่ออธิบายให้ฟังว่าอาร์มิเทอร์ทำลายแผนของปีศาจไปแล้วคุณบอกว่าผมชั่วร้ายแต่ทันทีที่พูดแบบนั้นขึ้นมาเท่ากับว่าคุณยอมรับแล้วนะครับว่าเรื่องในครั้งนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของตัวเองเมฟิสยังคงเงียบอยู่คุณต้องการให้ความตายของท่านหลุยมีแต่โศกนาฏกรรมแต่ว่าดูให้ดีสิครับใบหน้ายามจากไปของเขาจะบอกว่านี่เป็นวาระสุดท้ายที่มีเพียงความเศร้าได้หรือไม่เลยไม่ใช่อย่างสิ้นเชิงเขาขัดขืนพันธนาการของคุณเรื่องวาระสุดท้ายสมควรด้วยความตั้งใจของตนเองดังนั้นเมฟิสเอาแต่เงียบอาร์มิเทอร์จึงประกาศกับปีศาจตนนั้นว่าความตายของท่านหลุยไม่ใช่โศกนาฏกรรมแต่เป็นความตายของนักรบผู้คู่ควรเป็นองค์กรหนึ่งในตำนานวีรชนพวกเราไม่ได้รู้สึกว่าวาระสุดท้ายของเขาเป็นไปอย่างที่คุณเมฟิสยูเฟโกคิดไว้เลยสักนิดกลับกันการที่เด็กซึ่งเอาแต่ร้องไห้งอแงเอาชนะความกลัวอย่างยิ่งยวดจนกระทั่งขัดขืนปีศาจได้ช่วยจุดประกายไฟให้หัวใจของพวกเราด้วยซ้ำอาร์มิเทอร์ชี้นิ้วขึ้นฟ้าประกาศเสียงหนักแน่นว่าไม่มีอะไรเป็นไปตามที่คุณคิดไปเลยแม้แต่อย่างเดียวปีศาจตนนั้นปีศาจตนนั้นที่เจอเข้ากับเรื่องไม่คาดฝัน <laughs> มันหัวเราะหัวเราะไม่หยุดด้วยความรู้สึกหลากหลายปะปนกันทั้งความยินดีตกใจเกลียดชังโกรธแค้นเจ็บใจ ฮ่าเหลือเกินจริงๆว่าแล้วว่าเจ้านี่แหละมีแค่เจ้าคนที่ทำให้ข้าสนุกได้ขนาดนี้มีเพียงเจ้านี่แหละหวานใจอากาศในบริเวณนั้นเริ่มสั่นราวกับตอบสนองต่ออารมณ์พุ่งพล่านของมันจากนั้นอะไรบางอย่างก็ร่วงลงมาตรงหน้ามิเธอมันคือลูกตาสองข้างขอถอนคำพูดก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเจ้าฝีมือตกต่ำเป็นข้าที่รู้เท่าไม่ถึงการเองก็เลยควักลูกตาออกมายกให้เจ้าข้านี่โง่เขลาจริงเมฟิสคางอย่างพึงอกพึงใจและเอ่ยประโยคสุดท้ายว่าจะเฝ้ารอการพบกันอีกครั้งที่เมกาโทเรียมอย่างใจจดใจจ่อนะคราวนี้ก็ช่วยให้ข้าสนุกจนถึงท้ายที่สุดอีกล่ะทันทีที่พูดจบกลิ่นอายของมันก็หายไปอาร์มิเทอร์จึงหันไปมองโอลิเวียเธอยังคงประคองศพของลุยเอาไว้แต่ในที่สุดก็วางเขานอนลงกับพื้นไปกันเถอะไปหาซิลฟี่กันยายนั่นจะต้องลำบากอยู่แน่ดวงตาของเธอมีประกายมุ่งมั่นสถิตอยู่ครับรีบไปกันเถอะอาร์มิเทอร์พยักหน้าตอบโอลิเวียแล้วออกตัววิ่งซิลฟี่ตอนนี้ยายนั่นคงกำลังทรมานอยู่เหมือนกันแต่ว่าอาร์มิเทอร์กลับไม่กังวลใจเลยออกจะคาดหวังด้วยซ้ำหลังผ่านเรื่องนี้ไปได้ยายนั่นน่าจะเติบโตขึ้นแผนการของปีศาจจะต้องกลายเป็นแค่การปลุกนางสิงที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นมาเท่านั้นไม่ผิดแน่อาร์มิเทอร์มุ่งหน้าไปหาเธอด้วยความเชื่อมั่นเช่นนั้นและก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ